วันนี้เราสองคนมาลุยเยาวราชกันนะฮะ
เอานึกว่าถ่ายรูป
โอ้ยโอ้ยติดหัว เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าวันนี้มีกี่ร้านรับรองว่าเด็ดครับ เราเรามาเริ่มที่ร้านแรกคือร้านเนี่ยฮะเฮียตือหูฉลามครับ ลุย ร้านนี้ทีเด็ดนะฮะเฮียตือหูฉลามเยาวราชนะครับ นี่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 คนสวยคนสวย นี่เจเบนเจเบน ร้านนี้นี่ของเขายิ่งใหญ่มาก ดูปูฮะ ดูปู มาลึบมาลับมาก นี่ฮะกระเพาะปลาใส่หน่อไม้ทะเลนะ แล้วเดี๋ยวตบท้ายด้วยปูก้อนครับ โอ้โหน่ากินมาก
โอ้ยจานแรกมาแบบเดือดมากนะคะคืออะไรคะคุณ
เดือดมากครับ นี่ฮะคือกระเพาะปลานะฮะใส่หน่อไม้ทะเล นี่ มีเนื้อปูด้วยนะครับ
ไหนครับ
นี่ครับเนื้อเนื้อปูก้อนครับนี่โอ้โหหอยแครงก็มาแล้วครับ
ครับ โอ้ยหอยแครง
เริ่มทยอยกันมาแล้ว ตัวใหญ่มาก นี่หอยแครงเลยแล้วกัน
ได้จ้ะ
หอยแครงเลือดๆนะฮะเวลากินนะครับซีฟู้ดราดแบบนี้
จ้ะ
มา
ช้าๆค่ะคุณ
อือหือพอดีคำคำแรกกันเลยนะครับ ลุยฮะ สดมาก
แล้วอะไรอีกคะคุณจะยังไงคะดิฉันจะอยากกินแล้วนะคะ
นี่มา อันนี้คือทีเด็ดของร้านนะฮะ กะเพราหมูหมักครับ เป็นหมูที่เด้งที่สุด
เออใช่แต่หมูหมักเขาอร่อยหมูหมักเขาดี
เด้งสุดตั้งแต่เคยกินมาเลยแบบ สุดจริงๆอ่ะกะเพราหมูหมักนะฮะ พอดีคำนะครับลุยฮะ
โอ้ยของมาเสิร์ฟไม่หยุดหย่อนนี่เธอสั่งไปกี่อย่างเนี่ย
อร่อยมาก เจ๊เม้ง โคตรอร่อยเลย อร่อยไหมพี่ สด
ว้ายอันนี้ของโปรด
ผัดพริกทะเลผัดพริกทะเล
ชอบมีความวดีเป็นคนวดีเป็นคนแพ้ปูก้อนนะเห็นปูก้อนไม่ได้
ผัดพริกทะเลนะฮะ
ชอบมาก
ใช่มีปูก้อนนะครับ
หมูไอ้ให้หมูไม่ใช่หมูกรอบหมึกกรอบเธอจะพูดว่าหมูกรอบ
มีหมึกกรอบ มีหมึกกรอบหมึกกรอบนะครับนี่ปูก้อนหมึกกรอบ
เธออยากกินปูก้อนได้ไหม
แล้วก็มีจุ้งนะฮะเดี๋ยวลุยให้มา
เธออยากกินปูก้อนได้ไหม
ฉันสั่งให้เธอใหม่ได้แต่การรีวิวต้องกินทุกอย่างครับผม รู้เรื่องไปเลย
อันนี้ผัดเป็นอะไรนะ
ผัดพริกผัดพริกผัดพริกเพราะเรากินแซ่บไงเป็นเป็นเมนูนี้ลุยฮะ หอมมากเลยอ่ะ เครื่องดีรสชาติดีสไตล์จีนโคตรดีเลย
ตัดมาที่ ชามของวดีนะคะ
เฮ้ย
แต่อันเนี้ยน่ากินมากอ่ะ
หัวปลาหน่อไม้ทะเลอร่อยจริงๆพูดเลย
ไม่เคยกินกระเพาะปลาแล้วใส่หน่อไม้ทะเลเลย
ร้านนี้อบดูเมนูแล้วก็ request เลยว่าขอ่แบบนี้
อาปูก้อน
โอ้ยชิมน้ำก่อน โอเคครับ กรอบๆอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ร้อนมากด้วยเช่นกันนี่นี่นี่ปูก้อนปูก้อนเขาที่ร้านนี้เขามีปูก้อนน้ำแดงด้วยนะฮะของร้านนี้
รอก่อนก็ได้นะคะ คุณควันมันขึ้นแบบ
ฉันเป่าเอา
เออเป่าเถอะ เป่าสักนิดหนึ่ง
ลุยครับ
แล้วที่ตรงข้ามนู้นที่ที่คนเยอะๆนั่นคือไอ้นี่ใช่ไหม
เนื้อปูสดมาก ใช่
ขนมปังไส้ทะลักอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่นี่หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
อันนี้หนึบๆดีเนาะชอบ หนึบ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 
หืมหนึบหนึบมากมาฮะ ลุยครับ โห หน่อไม้ทะเลนะมาต้องสับ มันหนึบมันเด้งมันกรึบมาก
เออชอบกินเหมือนกัน
มีกระเฉดของร้านนี้นะฮะหอมกระทะมากๆหอมจริงๆใครแล้วสั่งจัมโบ้ไปไปสามจานได้มั้งทีมงานกินกันมันมาก
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆต้องกินนะมาถึงต้องสั่ง
ลุยครับ
อร่อยดีพูดเลยดี
เป็นหนึ่งในเมนูที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา
อร่อยอร่อย
กระเฉดต้องกินกระเฉดนะฮะกระเฉดอ่อนมากครับมาฮะ ลุยครับ หอมกระทะมากๆเลย
ต้องการกินอะไรบ้าง
มาแล้ว
โอ
กุ้งอบวุ้นเส้น้ใส่เนื้อปู
ย
พริกมากเลยพริกมาก
บ้าบอ
พริกสุดๆแล้วดูกุ้ง กุ้งธรรมดาไซส์ใหญ่นะฮะนี่นะครับแล้วดูปูดิสดมากน่ากินมาก
นี่คืออาหารสำหรับสองคนเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ร้านนี้อร่อยทุกอย่างจริงการันตี อืมลุยฮะ
ไงคะ
ซีฟู้ดดีมากๆพูดจริงๆลายเสือนะฮะเวลากินนะครับ
มาใหม่ บิ๊กบึ้ม
ต้องเอาซีฟู้ดชโลมอย่างนี้ฮะ ชโลมแบบนี้ อืมมา จุ้งลายเสือครับลุยฮะ ร้านปลาหมึกย่างน้องกายน้องก้าวนะฮะเยาวราชนะครับ
เยาวราชนะจ๊ะ
ร้านนี้ทีเด็ดหมึกเขาเยอะและสดและตั้งเป็นภูเขาเลย ไม่ผิดหวังมาดูดีกว่ามา นี่
ดู
นี่ฮะไอ้ยักษ์ของเรา ตัวใหญ่มากไข่เต็มท้องครับสุดจริงๆเดี๋ยวเรามาหยิบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมาอันนี้หนึ่งไม้ และที่เราไม่เคยพลาดเลยนะฮะเวลามาร้านนี้คือปากปลาหมึกครับนี่ดูปากอืมโทษครับแต่งมากใหญ่มาก
เยอะมากจริงๆอะดูสิ
โอ้ สุดจริงๆอือ
เราจะเอาอะไรบ้างสรุป
มาเริ่มบึ้มเลยเอาปากด้วยเอาปากสามไม้ไป แล้วเดี๋ยวไข่อีก แล้วก็ไข่ปลาหมึก โหดูไข่ดิฮะ ใหญ่หนักมากอ่ะไข่ที่ร้านนี้โอ้โห มา เวลามาร้านนี้นะฮะปลาหมึกมีให้เลือกช็อปมากมายกัน
จะพาไปดูกองปลาหมึกข้างหลังสักนิดนึงเอ้ยกองทัพหนวดหมึก
สุดๆจริงๆอันนี้ก็ข้างหลัง และนี่คือหนวดนะฮะ ของโปรดเพชรบุรีเขาครับนี่และไฮไลท์ร้านนี้อย่างที่สำคัญนะครับดู ดู
โอ้ยตักขึ้นมาสิ
ดูเครื่อง โอ้โหดูเครื่องของเขา
บ้าบอ
ไม่ตายให้รู้ไปเด็ดมาก วันนี้นี่ใช้เยอะมากเลยเนาะใช่ไหม อภิมหาศาลมากนี่ฮะนี่นี่นี่หนวดหมึกหนวดหมึกไซส์จัมโบ้
คอเหรอ เออเอาหนวดเอาเอานั่นอะแท่งนั้นอะไม่ใช่อีกแท่งหนึ่ง
อ่ะ แท่งไหนแท่งนี้ใช่ไหม
เออ
แท่งนี้โอ้โหดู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 
บ้าบอ
ความอลังการงานเด้ง
มากมายไปหมดแล้วอ่ะหยิบไปค่ะคุณ
พี่อ้อยจ้ะพี่อ้อย
ตามมานะครับร้านนี้ เขาครบทุกอย่างจริง โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหใหญ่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 
อันเนี้ยพอเดี๋ยวเพิ่งค่ะมันไม่ได้ถ่าย
เทียบดูเทียบดูเทียบดู ถ้าสองตัวเต็มหน้าพอดี
นี่ไง อ้าวพอดีคำลุย
พอก่อน จัดไปฮะ เตาย่างย่างมันมากนะฮะดูพี่เขาย่างครับพี่เขาย่างจนพี่เขาผอมนะครับ <laughs> ไม่มีเวลากินเลยใช่ไหมฮะ ย่างอย่างเดียวเลยฮะโอ้โห นี่มีทั้งหนวดใช่ไหมมีทั้งไข่มีทั้งปากมีทั้งหนวดหมึกกระดองมีทั้งหมึกไข่ตัวใหญ่แล้วก็มีหมึกกระดองตัวใหญ่วันนี้ชุดใหญ่มากครับของเราทั้งแถบเลย นี่ก็สุดมากฮะโอ้โห แถวขยับมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าของเราใกล้ได้แล้วครับนี่มาละเดี๋ยวสุดทางปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย นี่เจ้าของร้านแล้วนะฮะคุณก้อยนะฮะนี่ หั่นเป็นระวิงเลยครับนี่นี่นี่โอ้โหไข่ไปแล้วครับมาอันนี้ตัวตัว หืม มันมากตัวใหญ่ ร้านนี้เวลาเขาย่างของเขาสดจริงนะฮะสุดมากอันนี้หนวดคุณวดีฮะหนวดหนวด โอ้โหดึงกันพึบพับไปหมดเลยเจ๋ง เยอะแยะมากมายฮะ แล้วมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะครับปากปลาหมึกฮะนี่ ปากปลาหมึกมาแล้ววันนี้ทีเด็ดครับ น้ำจิ้มมาแล้วครับนี่ร้านนี้ไม่เขาไม่งกเครื่องจริงนะดูพริก อือหือสุดพลังมากมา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 เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า
ได้มาแล้วนะจ๊ะ
ตะเกียบสามอันเลยฮะ
พริกท่วมทนมาก
ใช่พริกท่วมมากจริง ไข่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 อือหือลุยฮะ จี๊ดมากเลยอ่ะ
ความสนุกของการมากินที่เยาวราชคือยืนกินนะคะ
อืม อืมตึง
โอ้โหดูเครื่อง
อืม เนี่ย นวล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  โหเต่งๆเลยครับมาฮะลุยครับ โห
บ้าบอเหรอ
อร่อยมาก พริกโคตรหอมเลย
โอ้ยปากเลอะค่ะ
อืม จึ้งสุด อืม เนี่ย
อันนี้คือเรารวมทุกส่วนอยู่ในนี้เลยเหรอ
อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ย ปากปลาหมึกฮะมาถึงนี้ อืม ลุยครับ เผ็ดว่ะ
เออ
เผ็ดจริง
ก็เคยกินพริกเป็นเม็ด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 มันไม่เผ็ดก็บ้าละ
อืม
ให้เกียรติพริกด้วยนะคะ
มันมาก ทีนี้นะฮะนี่ ปากกับไข่นะฮะมา ลุยครับ
อืม ว่าดีไม่ต้องกินจ้ะ
ดีมากเลย มาจากเยาวราชนะ หมึกไก่เก้าของเจ๊ก้อยเขานะซึ่งผิดหวังน้ำจิ้มแซ่บทุกอย่างสดราคาดี
นี่นะคะโอ้ยไฟมันย้อนนิดนึง
น้ำตาไหลแล้วอ่ะแซ่บมาก สุดยอดครับ เสียบ โอ้
เอาเธอปิดอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อร้านต่อไป
ไปต่อร้านต่อไปกันลุย เผ็ดมาก ใช่ ขออนุญาตฝากวางไว้ก่อนนะฮะ
อ้าวบัง
นี่ขนมจีบ
ลูกเต่งมาก อันนี้คือไส้อะไรคะ
ไส้หมูค่ะ
ไส้หมูนะ
ค่ะ แล้วก็มีการโรย จิ้ม
ใส่ซีอิ๊วลงไปนะ
มันงา
ได้เลยครับผม อ๋อเหรอ
เอฟซีเยอะค่ะ
คุณค่ะ
มาแล้วทำสดเลยนะฮะ
ยักษ์มากไส้แน่นๆ
ร้านนี้นะครับมา ลุยฮะ
อยู่ข้างๆร้านปลาหมึกเลย
หอมน้ำมันงามากเลยอ่ะโคตรดีเลยมาหาเข้ามาหาครับมา
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ
กดให้นะครับปากปากสื่อเลยนะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอมไว้เต็มปาก
มีความหอมน้ำมันงาและหมูแบบเป็นเป็นเนื้อหมูดีมากอร่อย
ไหนเธอกัดครึ่งหนึ่งให้มันเห็นไส้ได้ไหม please อย่าเพิ่งกินทั้งลูก
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ
อยู่เฉยๆก่อน อยู่เฉยๆนิ่งๆอ่า
มาฮะ
กัดครึ่งหนึ่งกัดครึ่งหนึ่งให้เห็นไส้
นี่
นี่
ข้าวเต็มเต็มเลยฮะ
ไส้แน่นๆนะจ๊ะ ไม่ได้มีกลวงข้างในนะจ๊ะ
ดูดิฮะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่ออะไรว่าพ่อเจียเกียวยักษ์ เอ้ยไม่ใช่ เออเจียยักษ์ห่อเจี๊ยบมั่วละ
อะ
จีบยักษ์ห่อเจี๊ยนะฮะผมมั่วไปที่ร้านเขาเฉยเลย
อะไรเนี่ย
มาลองได้ไม่ผิดหวังครับร้านนี้สุดยอดเฉียบไปร้านต่อไปกัน โอเคมา
อันนี้เราถ่ายรูปเป็นหมู่คณะนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เย้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพูดลุยลุยลุยหนึ่งสองสามลุย
น้ำนะคะร้านประจำที่เราต้องมากินเลยเนี่ย
ถูกต้องฮะแวะร้านนี้นะฮะร้านนี้น้ำปั่นมาทุกรอบกินทุกรอบส้มมะนาวปั่นคุณไม่ดีชอบมาก
เรา ส้มผสมมะนาวปั่น
สวัสดีครับอร่อยจริงอร่อยจริง หมูสะเต๊ะเฮียซานะฮะแล้ววันนี้ อาหมวยเราไม่หนีเที่ยวแล้วครับกลับมาทำงานแล้วฮะหลังจากหนีเที่ยวไปคราวที่แล้ว นี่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 หมูสะเต๊ะร้านโปรดคุณวดีดูดิ โอ้โหเนื้อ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  อร่อยมาก อืมและน้ำจิ้มนะครับเด็ดมากอันนี้นี่เบอร์โทรนะฮะรับออกงานด้วยนะครับร้านนี้หมูสะเต๊ะเฮียซาครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นี่น้ำสะเต๊ะนะฮะ ร้านนี้ทีเด็ดจริงๆ โอ้โห
นี่
คุณวดีชอบมาก
ใช่กินทียี่สิบไม้ได้
ถูกต้องคุณวดีกินห้าผมกินสิบห้า
อร่อย ไม่ ฉันกินยี่สิบ
อ๋อเหรอเอาเธอกินยี่สิบเลยไหนไหนเธอเค้กกินกี่ไม้นะ
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบโอเคยี่จับไปเลยอือหือเดี๋ยวมาลุยกันครับ
และร้านที่สามของเรานะคะ
หมูสะเต๊ะเฮียซาครั
มาถึงของโปรดของวดีบ้างอ่ะชื่อร้านอะไรนะคะพูดอีกครั้งหนึ่ง
บหมูสะเต๊ะเฮียซาครับผม เวลาปาดต้องปาดอย่างนี้นะฮะโอ้โห
น้ำจิ้มคือเด็ด
น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงครับร้านนี้หมูก็ดีฮะลุยครับ
แต่ถ้ามาก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องรอเนื่องจากอาจจะคิวเยอะนิดนึงเราก็รอเหมือนกัน
อร่อยมาก อืมนี่ นี่ขนมปัง เดิมๆลุยครับ
ทุกคนรู้สึกยังไงคะ เวลามีคนมากินของที่เราชอบให้เราดู
รู้สึกดี นี่ปากคั่วแบบนี้เลย อือหื
นี่ฉันต้องรักเธอมาก
อ
อันนี้ถึงต้องยอมขนาด
ไหนพูดว่ารักสิ
พอ
โอ้โหมาอย่างนี้นะฮะ อืมพอดีครับนะครับลุยฮะ อืม
กินร้านที่สามยังไงให้เหมือนกินร้านแรก <laughs> อบยังดูหิวอยู่นะคะ ที่สี่นะจ๊ะ
นี่ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยจริงๆนะฮะน้ำซุปเข้มข้นมากและเป็นเอ็นหมูใครไม่กินเนื้อร้านนี้ไม่ผิดหวังมาดูกันครับมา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  ให้เจมให้เจมเข้าคนหม้อให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ามาตรงนี้เลยนี่นี่คือหมูตุ๋นเนาะ นี่อันนี้คือส่วนไหนฮะ อ๋อคั่วตับมาเลยนะฮะมันจะมีเหมือนกับเป็นเป็นแบบเป็นแบบแบบพังผืดอยู่เนาะอ่าแล้วนี่ลูกชิ้นทำเองใช่ไหมฮะนี่ก็นี่ก็เรียกนี่เป็นลูกชิ้นทำเองนะครับมาดูไม่ดีมาถ่ายถ่าย
อ่าเดี๋ยวไปไปทางนี้
ขออนุญาตตักขึ้นมานะครับนี่เป็นลูกชิ้นทำเองของทางร้านนะฮะนี่ลูกชิ้น
นี่นี่สิเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
แต่นี่คือทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเอ็นหมูที่แบบสุดจริงๆเวลากินนะนิ่มมากละมุนมากหนึบ มาเป็นชามแบบนี้นะฮะเวลาสั่ง มาแบบนี้เลย
อันนี้คืออย่าอย่าอย่าคิดว่าเขาให้แค่นี้นะคะ จริงๆคืออบ
คือแอบจกไปก่อนแล้วครับผม
กินไปแล้วจ้ะ
มาฮะลุยครับ รสชาติละมุนมากแบบไม่ต้องปรุงครับ หรือปรุงตามใจเราก็ได้ไปหยิบตรงหน้าร้านเลยครับ
เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกร้านเขานะคะ
ใช่พริกน้ำส้มเดี๋ยวก็อร่อยเลย ตามสไตล์เรานะฮะพริกลงไปหน่อย เบาๆ แล้วก็น้ำส้มสักช้อนหนึ่งลงไปอ่ะสองช้อนดีกว่าเปรี้ยวนิดๆเพราะมันกลมกล่อมอยู่แล้วเนาะมากเลยโอเค
อยากกินเอ็นอะ
แค่นี้เราก็ฟิน ได้ได้เดี๋ยวขอฉันชิมให้ดูก่อนนะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เธอกินต่อนี่นะฮะเอ็นนะครับอืม ลุยครับ ง่ายๆกินง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนโคตรดี ลูกชิ้นฮะ ลูกชิ้นครับ ลุยครับ ร้านนี้นะฮะ หมูตุ๋นเอ็นตุ๋น น้ำแดงหม้อดิน สุดยอดเฉียบมาตำได้ไม่ผิดหวังเด็ดจริง
คุณ
อิ่มมากครับห้าหกร้านนะวันนี้ลุยไป
ควรต้องอิ่มแล้วนะคะ
เราต้องอิ่มนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับในเพจมาวินฟินเฟอร์นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ เฉียบครับ